วัสดีค่ะ ราศีพฤษภ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภ ต้นเดือนนะคะจะเกิดความท้อแท้ จะทำอะไรก็ตามอารมณ์ของตัวเองไปสมดทุกเรื่องจะมีการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มเริ่มต้นในเรื่องใหม่ๆ เพราะฉะนั้นค้นหาตัวเองให้เจอนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวพฤษภทั้งหลาย การงานเดือนมิถุนายนนี้อาการหนักเลยนะคะ การงานของชาวพฤษภจะยุ่งเหยิงมารุมมาตุ้มไปหมดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คิดให้ดี ตีกรอบให้คุณเดินมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในบางครั้งเราคิดว่าตัวเองไม่มีหนทางเลย ทุกอย่างมีทางออก จะมีทางใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวพฤษภ ต้องตั้งสติให้ดีนะคะ โฟกัสต้องพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ ดวงชะตาของคุณการงานรออยู่ โปรเจกต์ใหม่ๆ การงานใหม่ๆ ปังๆรออยู่นะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภทั้งหลาย ให้ตั้งต้นทำสิ่งใหม่ๆ รับกับสิ่งใหม่ๆให้ได้ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ การเงิน ชาวราศีพฤษภไม่มีปัญหาเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินเป็นเกษตร เริ่มคิดมากคิดเยอะคิดมั่วไปหมดเลยนะคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของคุณมากถึงมากที่สุดสำหรับเดือนมิถุนายนนี้ คิดให้ดีไปต่อให้ได้ ต้องรู้ความเป็นตัวของตัวเอง ชาวพฤษภต้องหมั่นว่าคิดเอาไว้เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงาน งานนำมาซึ่งเงิน ในเมื่องานดีคุณทำงานได้การเงินก็ย่อมมา ท่องไว้เลยค่ะ คุณทำได้ ความรัก ชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับคนโสด มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีแต่คนรักใคร่หลงไหลคุณ เสน่ห์เมตตามหานิยมไปที่ไหนก็จะมีคนต้อนรับ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นหัวใจมักง่าย คือไม่มีความที่จะคิดว่าเออพอสักทีหยุดสักทีชาวพฤษภเขาก็เล่นกับไฟพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับคนโสด เพราะฉะนั้นความรักของคุณอย่าให้มันโลดแล่นไปมากสำหรับคนโสด ยับยั้งสติให้ได้ คนมีคู่ คนรักที่คบกันอยู่แล้วอย่าริคบซ้อน ถ้าคบซ้อนมีปัญหาแน่นอน เพราะดวงตาของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงและผู้ชาย โอ้โหแฟนดุจริงๆเลยค่ะจัดการคุณราบเรียบมันน่ากรองนะคะคิดขบซ้อนหัวแตกเลยค่ะซื้อยาตั้งไว้เลยนะคะรอไว้เลยค่ะแม่หมออ้อยก็พูดก็หัวแตกก็ต้องใช้ยาทาใช่ไหมคะบทสรุป เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวพฤษภทั้งหลายอย่าเซโรหังนะคะอย่าเซค่ะดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้ถ้าคุณอยากโตเร็วๆต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงขอให้ชาวพฤษภทุกท่านสมหวังสำเร็จในสิ่งที่คุณสิ่งที่คุณคิดคุณหวังนะคะ หมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะชมได้สามช่องทางค่ะ ทางช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาแล้วก็ทาง TikTok และก็ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยเพื่อหมออ้อยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวราศีพฤษภทุกท่าน ขอให้ท่านมีพละกำลังที่แข็งแรงต่อสู้กับทุกสถานการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการสวัสดีค่ะ